บอสไอ้บอสบอสธราดลใช่ไหม
จ้ะ เธอ
ใช่ไหม
เธอเธอธีรวินค่ะบอสธีรวิน
เออที่ไหนเนี่ยเออดูเห็นว่า
จ้ะ
ก็เลยว่า เอ๊ะแม่เขาคงไม่คงไม่ไม่โกหกหรอกมั้งก็เลยดูในเฟซอะนะคงไม่โกหกก็ป้าแกบอกว่าแกเป็นมาสิบสิบปี
ใช่ใช่ จ้ะ
เออ แต่ว่า หมดถามว่าหมดค่ายามาเยอะไหมต้องบอกว่าหลักแสนดีกว่า
ป้าประภัยอะนะ
หมด อื
โอ้โห
มมัน ซื้อมาซื้อชอบแบบกินหมดทุกเม็ดยาอะไรก็ดี ช่องไหนช่องปงช่องแปดอะไรว่าดีดีซื้อซื้อซื้อ แต่ไม่น่าเชื่อว่า โอ้โห พอเข้ากล่องที่ห้ามันหายปิดทิ้งเลยอ่ะหัวโขกหัวเข่าอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เออ แต่นี่ว่า มีอยู่ช่วงเนี้ย มันมันมันขาดยา มีปัญหานิดหน่อยมีขาดยาก็รู้สึกว่ามันจะแป๊บแป๊บๆก็เลยเลยเลยสั่งเนี่ย
จ้ะ
เออดีดีดีจริง
อ๋อ
ดีจริงดีกำลังบอกเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านเขาบอกไม่มีตังค์
อ๋อค่ะจ้ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูส่งให้เหมือนเดิมก่อนเนาะ
ก็บอกเพื่อนบ้านอยู่
ป้าเขาเป็นกระดูกทับเส้นหรือเข่าเสื่อม
แล้ว ป้าเป็นป้าเป็นอะไรนะคะกระกระดูกทับเส้นหรือเข่าเสื่อมนะคะที่ซื้อไปทาน
อ่าเป็นหัวเข่าเสื่อมแล้วหมอบอกว่ากระดูกหลังโก่ง
อืม
กระดูกหลังโก่งหมายถึงว่า อ่าหมอบอกว่าเป็นติดหายนะ มันต้อง support ตัวมันเอง แต่ดีว่าหมอก็เลยให้ตัว support มา
จ้ะ
แล้วเออแล้วมันก็ปวด ถามหมอว่าใช่กระดูกทับเส้นไหมไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
อยู่ๆมันก็หายปวดไม่ต้องใช้ตัว support แล้ว เออ
จ้ะ
อ่ะมันดีมากเลยเข้ากล่องที่ห้ามันหายปวดจริงๆทีแรกอะเดินก็โอยลูกก็โอยโอ้ชีวิตจะทำไงลูกก็จะเรียนไม่จบอะไรโอ้สารพัดจะทำงานไม่ได้
อืมสุดยอดเลย
คิดไปต่างๆนานาว่าโอ้โหเดินเนี่ยพูดจบหยาบเหมือนตูดมันจะหลุดลงไปเลย
โหปวดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเหมือนว่าบอกกับเพื่อนว่า โอ้ยตายแล้วจะส่งลูกเรียนจบไหมเนี่ยอะไรเนี่ยแบบมันเดินแบบมันลุกมันจะหลุดลงไปอ่ะอยู่ๆมันหายอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยหมดค่ายาไปไม่ต้องบอกว่าหลักหมื่นลงเป็นหลักแสนเธอยาเนี่ยเพื่อนบอกเคยมึงกินยาขนาดนี้ใช่เหรอบอกโอ้โหยาอะไรดี
รู้สึกดี
ช่องแปดอ่ะพอโทรไปปุ๊บโหพระภัยเนี่ยไม่ดีขึ้นเลย
อืม
ไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ
แล้วเริ่ม
ไม่ว่าจะอะไร
อืม
แล้วเริ่มดีตั้งแต่กล่องไหน
คอลลาจงคอลลาเจนกินหมด
แล้วป้าภัยกิน callomac ไปดีเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยพอเข้ากองห้าเนี่ยมันหายติดเลย
โอ้
ก็
กล่อง
ถามคุณบอสว่า อ่า กินวันละสองเม็ดได้ไหมเอ้ยมื้อเช้าสองเม็ดได้ไหมเย็นเม็ดได้ไหมคุณบอสบอกว่าได้ ไม่มีปัญหายาตัวนี้
จ้ะ
ก็เลยกินเช้ามากินเลยหลังอาหารสองเม็ด
จ้ะ จ้ะ
อ่า แล้วก็ตอนเย็นอีกเม็ดหนึ่งช่วงนั้นจะกินเลยสามเม็ดสามเม็ดอยู่ๆมันก็หายปวดเลย
โอ้หายประมาณกล่องที่เท่าไหร่คะจำจำได้
กล่องที่ห้า
ที่
ไหมกล่องที่ห้า
ที่ห้าเนี่ยที่ห้าเนี่ย
อ๋อ
ที่ห้าเนี่ยที่สี่ที่ห้าเนี่ยเบา
แต่ว่ามันก็หายปวดมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าพอปองพอกล่องที่ห้า
ใช่ใช่ กล่องแรกก็ยังกล่องสองก็ยัง
อืม
พอมากล่องสามก็อ่าทน กินไปหน่อย เหมือนมันขับหรือเปล่าดูนะ
จ้ะ
วันวันนี้ก็ยังปวดพอกล่องที่สี่เออรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะนอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
นอนนอนไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรหนุนแล้วเออพอกล่องห้านี่ บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยดูกูเดินเด็กมีแต่คนบอกอู้ทำไมเดินดีจังเลยอ่ะ
อ๋อ
เอออยู่มันหายปวด
จ้ะ
หายปวดเอ่อตอนนี้ก็ ก็อยากจะกินให้มันแบบว่า เอ่อน้อยลง แต่เลี้ยงเอาไว้อะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ ให้ดูแลกระดูกไปเนาะจ้ะ
ว่ามันหายแบบ ใช่ใช่ดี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 แต่บอกเพื่อนบ้านอยู่เพื่อนบ้านบอกโอ้ไม่มีตังค์เป็นกันเยอะโรคข้อเสื่อมเดี๋ยวเพื่อนร่วมงานเนี่ยน่ะเดินเหมือนขาขาเหมือน
จ้ะ
เห็นม้ามันเดินมาขาโป่งๆอ่ะ
จ้ะ
นั่นแหละ
อืม
บอกว่าตายแล้วมึงจะอยู่ปลดเกษียณไหมเนี่ย ขามันเขาโป่งโป่งออกไปเลยอ่ะ
ค่ะลองแนะนำให้เขาทานดูนะคะ
แต่แต่ไม่
มันมีโปรโมชั่นสองสองกล่องพันแปดร้อยบาท
ถึงว่าเขามีหนี้สินเยอะ เออ ใช่เขามีหนี้สินเยอะอย่างว่าภาระเขาเยอะเขาก็เลยเกษียณกินก็แสนจะลำบากเขาก็
อ๋อ
ลูกผัวก็ตายไปตายนะผัวก็ตายนี่เขาอย่างว่ามีปัญหาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วน้ำหนักเขาเยอะด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
น้ำหนักก็ต้องแปดเก้าสิบโล
จ้ะ
เอออย่างป้านี่น้ำหนักหกสิบกว่าเอง
ค่ะค่ะป้าประภัยก็ขอให้หายไวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชุดนี้หนูส่งไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้วันไหนเราได้เจอกัน
จ้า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  จ้าเดี๋ยวถ้ามีตังค์นะจะซื้อสองกล่องเลย
จ้าสองกล่องลดให้เหลือพันแปด
จ้าจ้าเออ จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ